เอา เราจะปล่อยมันนะครับอ่า ไปไปดีมาดีนะครับอ่าลูก ปล่อยปล่อย เราไม่เอานะครับ เรานักตกปลาอนุรักษ์ ครับอ่านักตกปลาอนุรักษ์ครับ อ่า ไปดีปลอดภัยนะลูกอ่า อย่าไปเจอเบ็ดใครเขาล่ะเดี๋ยวเขาเอาไปแดก รอบนี้มึงรอดเดี๋ยวรอบหน้ามึงตายนะเว้ย อ้าว ปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำเข้าท้องมันหน่อย โอเค รอดนะมึงนะ อ้าว มันไม่ไปอ่ะ รอดไหมอ่ะ รอดรอดรอดโอเคโชคดีเด้อ ไม่ได้สักเลย ผมก็ไปกับเพื่อน หลายคนก็ประมาณเจ็ดแปดคน ไปที่อำเภอคุระบุรี แล้วก็ ก็เป็นปกติเราก็ไปตกปลากันอยู่บ่อยแต่นี้พอเจอ ปลาสังเกตปลาใบ หรือว่าก็เรียกปลากระทงร่ม ปลาใบเนี่ยมันมันจะเป็นปลาเกมที่พวกนักตกปลาหรือพวกเราชอบ ถ้าเจอมัน จะเล่นกับมันสนุกจะเย่อกับมันสนุก มันก็จะสู้บางตัวสู้จนถึงตัวตาย แต่ถ้าตัวไหนตายบางทีมันก็นั่นแหละเราก็ต้องเอากลับแต่ถ้าตัวไหนไม่ตายนี่เราก็ต้องปล่อย คือเป็นธรรมชาติที่ว่า มัน มันเหลือน้อยธรรมชาติของปลาใบเนี่ยมันมันลดปริมาณลงมาเยอะ ทีนี้พวกเราก็จะปล่อย ปล่อยที่การปล่อยก็เหมือนในคลิปนะก็คือต้องช่วยเหลือเบื้องต้นมันก่อน ทำให้มันฟื้นอย่าให้มันน็อกน้ำ เพราะมันขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำนานเนี่ยมันจะต้อง อ่าต้องเอาน้ำเข้าไปในท้องเพื่อให้มันระบายให้มันเหงือกมันได้ทำงาน มันจะได้ฟื้น แล้วก็ค่อยปล่อยมันไปลงกลับสู่ทะเล
ครับปกติปล่อยอย่างนี้บ่อยไหมถ้าเกิดปลาที่เราไม่ต้องการ
ก็ถ้าเป็นปลาพวกปลาแบบนี้จะปล่อยเพราะเป็นปลาเกมเราคิดว่าเป็นปลาเกมเราแค่ออกมาตก เพื่อความ อ่ายังไง
เป็นการท้าทาย
อ่ามันเป็นการตกปลา เป็นการท้าทายมัน พอเราได้อารมณ์จุดนั้นแล้วเราก็ปล่อยมันมีอยู่สองสามชนิดที่ว่าเราจะปล่อยก็คือพวกปลาเนี่ย ปลาใบ ปลากระมงพร้าว อ่าแล้วก็ ปลาเนี่ยเป็นปลาที่ทางสายอนุรักษ์ปลาฉลามปลาอะไรเนี่ยพวกเราจะไม่เอา จะปล่อยหมด ก็เพื่อมันไปโตไปออกลูกออกหลานได้เยอะเพราะว่าประชากรปลาใบตอนนี้มันลดน้อยลงไปเยอะ
ครับ
น่าจะดีนะถ้าทุกคนร่วมมือกันก็อย่างเช่นพวกปลาที่ มันเป็นปลาเกมปลาพวกปลาใบปลากระบงเท้าอะไรพวกนี้ถ้า เราจับขึ้นมาได้ เราสู้กับมันมันแพ้เราแล้วเราก็น่าจะปล่อยมันไป เพราะว่าปลาที่เราน่าจะเอามากินมารับประทานเนี่ยมันมีเยอะพวกปลาเก๋าปลาอะไรเนี่ยมี ปลาแดงปลาเล็กๆก็มี มันกินเนื้อมันอร่อยกว่า พวกปลาใบเนื้อไม่อร่อย น่าจะปล่อยมันดีกว่า